อันนี้ไปสอยมาใหม่นะฮะ แต่มันเป็นเซตเก่านะ มันเป็น Sun and Moon เซต A หมดเลย ดับเบิ้ลเบิร์ด กับ ตึกตำนาน แท็กทีม GX นะครับ เอาไหนก่อนดี 5 6 A 5 เอาอันนี้ เอามิวไหมลุ้นมิว เอ้ย ลุ้น เอาลุ้นมิวดีกว่า เดี๋ยวเอาเก่าก่อน เอาเก่าก่อนแล้วกัน 5 อันนี้น่าจะลุ้นไอ้คู่นี้ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับ มาแกะ 10 ห่อก่อน มีอะไรดี ก็คงตามนี้ฮะ มีตัว มีคาแม็กอยู่ รุ่นเก่า คาแม็กซ์ หมาเห่าแล้ว โอ้โห แกะยาก โอ้โห ซื้อจากเซ็นทรัลมา ผมใช้บัตร ใช้ บัตรกำนันมา โอ้โห จริงมี 151 นะ ใจร้อนไง เลยบอก เออ เอาพวกนี้ก็ก่อนแล้วกัน กลัวนึกว่า 151 จะไม่มา ปรากฏว่ามาตอนเราซื้อไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวไว้รอ เก็บตังค์ ใหม่นะครับ นี่ มา ดับเบิลเบิร์ส Sun and Moon น่าจะลุ้นคู่นี้หรือเปล่า เปิดได้เลยป่ะ มันเป็นรุ่นเก่า นะ เปิดได้เลย แต่ซีลอ่อนนี่ซีลใหม่ โอ้โห มี list ตรงนี้ด้วย เซต A 180 แบบ 84 แบบ เอามา 5 ซองก่อน ฝั่งซ้าย แล้วฝั่งขวาอีก 5 ซอง มา ไว้ทางนี้ ซ้ายและขวานะครับ เราก็เปิดกันเลย โอ้ ใส่ รอไป 2 นาทีอะ กว่าจะแกะเอามาจากกล่องได้ เฮ้ย ซองเหนียวนี่วะ เฮ้ย ทำไมมันฉีกไม่ขาดอย่างนี้ล่ะ โอ้โห แย่ละ นึกว่าซองมาม่า อุ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะ พลังงานพื้นฐาน หรือว่ามัน อ๋อ มันเหมือนเป็นเซต แต่อันนี้มันก็เป็น เทคนิคา อ๋อ มันไม่ใช่เป็นเซตเล่นหรอ Energy พลังงานพื้นฐาน เหมือนเอาไปให้เล่นได้เลย บีเดิล เซนิกาเมะ แยกสีไปเลย บิสบริงเกอร์ อันนี้เป็นไอเทม แล้วก็โพลีกอนแซด ล่าง 2 ไม่มีอะไรพิเศษนะฮะ 1 ห่อ อันนี้เหมือนเล่นได้เลยป่ะ คือครบแล้วพร้อมเล่นน่ะ starter เนี่ยมีพลังงานพื้นฐานอะไรเนี่ย ฮาคุริว คอง ปัง เคโลมิมัตสึ การสำรวจของบลู พาราเซก การ์ดอย่างแบบรุ่นเก่าอะ ยังไม่เจอการ์ดดีๆเลย การ์ดวิบวับ หรือมันไม่มีวะ เฮ้ยตรงนี้ดิ การสำรวจของบลู โอ้ การ์ดอ๋อมันจะให้พลังงานพื้นฐานทุกอันเลยอ่ะ เอามาแล้ววิบวับ บิปป้า มาทาซึโบมิ อ๋อ มันก็เลยเป็นแบบเอาไว้เล่นได้เลย แล้วก็แถมพลังงานพื้นฐานแผนสู้ของแบททิส มีพิกาชูรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ได้การ์ดอะไรเอ่ย โว้ไลชู ไลชูกับไลชู ไลชู ไลชู GX อ๋อ เป็นอาโรล่าชัยลุไลจู เป็น RR เอามาใส่ซะหน่อย ไลจู ไลจู ไลจูคู่ อาโรล่า ไลชู ดำ มีหูแหลมกับหูกลม tag team ไลนิ่งพลาย เป็นการ์ด tag team นะฮะ มันงองอมาในห่อเลยเว้ย แปลกเว้ย ได้มาหนึ่งใบ RR ไลจู หรือว่านี้ให้แกะข้างบนว่ะ ข้างบนยิ่งยากเลย เอาไว้แขวนแล้วเจาะรู ใส่นี่จะไม่ได้ลง TikTok เพราะมันน่าจะนานอบ พลังงานพื้นฐาน มีการ์ดวิบวับ คาโน คาโมเนกิ มินิริว อาคุริว นิโรโมะ อ๋อวิบวับ มอร์ฟอน ไอ้ลูกออส การ์ดอา อูป่า อูป่า อะไรไม่รู้ มันเป็นดอก เป็นอะไร ตัวมัน น่ากลัวว่ะ มันมีหลายมือด้วย คำเตือนจากความมืด ไมช็อก การพลังงานพื้นฐานนี่มันเอาไว้เล่นในเซตนี้ โคลัตตา บิริริดามะ โทซาคินโตะ คาบิกอน อ่ะโฟกัสไม่ได้ อันการ์ดธรรมดาดีกว่าเรดาร์พลังแม่เหล็กไฟฟ้าปะโท ลุ้นอยู่ได้ การค่าพลังงานพื้นฐานนี่มันจะต้องมีเอาไว้เล่นแน่เลย แสดงว่าไอ้ เซตนี้มันเป็น <laughs> การ์ดไอ้นั่นนี่หว่า การ์ดเอาไว้เล่น deck เลย โดยเฉพาะ มาอีก5ซอง พลังงานพื้นฐาน ทามะทามะ เบโรรินกา นิโรโซ การจัดการน้ำของคาซูมิ เป็นเทรนเนอร์ ฟรีเซอร์ นกฟรีเซอร์มา ได้วิบวับมา2อันเองอะ เฮ้ยต้องปิกาจูคู่ไอ้ตัวดำเนี่ยอะไรไม่รู้ อ๋อ นี่มันเป็นพลังงานพื้นฐานแห่งความมืด เดนจิมูชิ โอนิสึ โอนิสึซึเมะ นก มานาโคบุชิ โอ้ ธรรมดา อ๋อ นี่ยังไม่มีท่า มีไคลอส กับดักของเคียว มันเป็นการ์ดแบบ การ์ดเล่นเลยอะ เวียนละ ไม่น่าเลย ไม่ใช่การ์ดเสริม มันคือเซตเล่น เลยมีพลังงานพื้นฐานแถมมาทุกซองเลย นี่ได้เต็ม เอามีวิบวับ ไอ้นี่มันเป็นของจริงนะลูก อาโกจิมุชิ โคโด โดโด พาวาว มิคารุเกะ เอ้า มิคารุเกะนี่ก็มีตั้งแต่แรกเลย การ์ดอา เอ้า เกียราดอส มาอีกแล้ว จะมีทุกครบทุกซีรีส์และเกียราดอส อานี่ การ์ดพลังงานพื้นฐาน พลังงานไฟ คุไซฮานะ ลายยืด คิบาเนีย มีคาเมล แสดงว่ามันมีเกือบครบแล้วเนี่ย นูโอ ตาประทับรีเซ็ต เอาหมดละ ได้มาแค่ <laughs> 10 ซองได้ RR มาตัวเดียว ไลจูแท็กทีม เหนียวหนึบ โอ้ย โอ้ย แกะไม่ออก พลังงานพื้นฐาน โพลีกอน บีเดิล เซนิกามิ อโรล่าไลชู อันนี้เป็นการ์ดอะไรวะ การ์ด R โพลีกอน Z โอ้โห ได้แค่นี้นะ เอาทัน 10 นาทีเว้ย อันนี้ดีสุดนะฮะ เป็นการ์ดแท็กทีม แสดงว่าเขาเอาไปเล่นได้ โอเค